สวัสดีครับผมวันนี้พี่ก็มาถึงดาวอังคารแล้วเนาะก็คือเป็นการเดินทางที่มาหลาย อี พี แล้วเหมือนกันกว่าจะถึงดาวอังคารนะครับผมโดยวันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันพี่จะไม่ถามเลยว่าดาวอังคารเนี่ยน้องๆรู้จักกันไหมนะครับผมจริงๆนะครับดาวอังคารพี่เนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นดาวที่มนุษยชาติเนี่ยครับผมกำลังลุ้นว่าเราเนี่ยจะสามารถไปตั้งรกรากอยู่บนดาวอังคารได้ไหมแต่ก็ถามว่ากว่าจะเขาคิดได้พี่ก็คงแบบว่า เออไปไปเป็นเออไม่รู้ไปเป็นอะไรสักอย่างแล้วเนาะคืออาจจะแบบว่าไม่ได้เกิดเป็นคนในชาตินี้อีกแล้วนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าถึงดาวอังคารดีกว่าเดี๋ยวพี่ว่าพี่ออกนอกเรื่องตลอดเลย โอเคครับผมดาวอังคารนะครับผมเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์นะครับผมก็อย่างที่น้องน้องๆก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์นะครับดาวอังคารเนี่ยมีขนาดเป็น ศูนย์จุดห้า เท่าของโลกนะครับผมและก็มีเปลือกแข็งนะครับผมเช่นเดียวกับโลกเลยแล้วก็เป็นดาวที่อยู่ลำดับที่สี่ ของระบบสุริยะก็คือยังไงก็คือถัดจากโลกไปนะครับเพราะว่าโลกเราอยู่อันดับสามนั่นเองนะครับผมอ่ะพื้นผิวดาวอังคารเนี่ยมีสีแดงเรารู้ไหมว่าทำไมพื้นผิวอังคารถึงดาวอังคารเนี่ยถึงมีสีแดงเพราะว่าดาวอังคารมีออกไซด์ของเหล็กพอพูดถึงออกไซด์ของเหล็กพี่คะอะไรคือออกไซด์ของเหล็กคะ เอาเลยครับผมออกไซด์ของเหล็กนั่นก็คือสนิมนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าดาวอังคารเนี่ยมีสนิมเยอะนะครับผมทำให้พื้นผิวของดาวอังคารเนี่ยเรามองเห็นเป็นสีแดงนั่นเองนะครับอ่ะ แล้วจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นผิวของดาวอังคารเนี่ยต่อให้เป็นเปลือกแข็งก็จริงแต่เต็มไปด้วยหุบเหวที่มันลึกมากลึกจนติดอันดับที่แบบเป็นหุบเหวที่ลึกที่สุดของระบบสุริยะจักรวาลเลยก็คือมาริเนริสนั่นครับผมและนอกจากนี้ยังมีภูเขาไฟอีกนอกจากมีหุบเหวหุบเหวลึกแล้วยังมีภูเขาไฟ ที่สูงเรียกว่าสูงประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรเลยนะครับผมชื่อว่าภูเขาไฟ โอลิมปัสนั่นเองนะครับผม ทำไมพี่ต้องแบบว่าใช้แบบกระแทกเสียงใช่ไหมครับเพราะว่าพี่อ่านอยู่แล้วเนี่ยพี่กลัวผิดพี่เลยก็ต้องแบบแบบทำเหมือนกระตุ้นนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือความลับของพี่อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าดาวอังคารเนี่ยมีสนิมที่มันเยอะมากนะครับผมทำให้มองเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วสีแดงนั้นอ่ะยังส่งผลถึงชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั่นเองจากถามว่ามีสนิมบนชั้นบรรยากาศแล้วมีอะไรอีกที่อยู่บนชั้นบรรยากาศของเอ่อดาวอังคารนะครับพี่ตอบได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เลยนะครับผมว่าคือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับที่ดาวอังคารนั่นเองแล้วนอกจากคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ยยังมีการระเหิดของน้ำแข็งแห้งอีกนะครับผม ซึ่งน้ำแข็งแห้งระเหิดระเหิดแล้วไปเป็นอะไรใช่แล้วครับก็คือไปเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับผม <laughs> แล้วถามว่าการสำรวจพื้นผิวของดาวอังคารเนี่ยนะครับผมเราสำรวจยังไงใช่แล้วครับผมซึ่งการสำรวจดาวอังคารนะครับผมเราอาศัยยาน Viking Orbiter นะครับผมโดยจะไปสำรวจที่ดาวอังคารนั่นเองแล้วน้องๆรู้หรือไม่ว่ายานชื่อนี้เนี่ย มีหนึ่งในคนไทยนะครับผมที่ร่วมกันออกแบบยานนี้ทำให้สามารถไปถึงดาวอังคารได้นั่นก็คือคุณอาจองค์ชุมสายณอยุธยานั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิศวกรที่ออกแบบชิ้นส่วนเรื่องการลงจอดให้กับ นาซา นั่นเองนะครับทำให้สามารถเดินทางไป ดาวอังคารแล้วก็สามารถลงจอดได้นะครับและนอกจากนี้ก็ยังมียาน Mars Global Surveyor นะครับผมซึ่งการสำรวจดาวอังคารเนี่ยครับพบร่องรอย แม่น้ำที่เหือดแห้งนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยตั้งสมมติฐานว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่มาก่อนบนดาวอังคารนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปถึงเรื่องดวงจันทร์แล้วเนาะนอกจากที่แบบเราเรียนมาสองเอ่อเราเรียนมา สองสาม อี พี แล้วที่บอกว่าดาวนู้นไม่มีดวงจันทร์ดาวนี้ไม่มีดวงจันทร์เอาละครับผมโลกเรามีดวงจันทร์แค่หนึ่งดวงใช่ไหมดาวอังคารเอาไปเลยสองดวงนะครับผมซึ่งสองดวงที่ว่าก็คือจะมีชื่อว่าโฟบัสและก็ดีมอสนั่นเองนะครับผม เอาล่ะครับตอนนี้ก็จบเรื่องดาวอังคารแล้วเนาะซึ่งดาวอังคารเนี่ยก็คือเป็นดาวที่น่าจับตามองเป็นดาวที่เรียกว่าเป็นดาวดาวรุ่งเลยเนาะก็คือพี่ขอยืมชื่อของดาวพุธมาใช้แล้วกันเป็นดาวรุ่งที่แบบว่าเราพยายามจะเป็นบ้านใหม่ของเรานั่นเองนะครับพี่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จไวๆนะครับเผื่อโลกนี้มีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะสามารถได้ไปอยู่ดาวอังคารนั่นเองนะครับถ้ายังไงแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสามารถดาวน์โหลดลิงก์เอกสารด้านใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็มาเจอกันใน อี พี หน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย